ลองจับ OPPO Find X5 Pro มือถือที่ถ่ายภาพนิ่งและวิดีโอในที่แสงน้อยได้สวยมากๆ ด้วยพลังแห่ง Hasselblad สวัสดีครับคุณผู้ชมผมพี่หลามจิโกไอทีครับ วันนี้อยู่กับสมาร์ทโฟนรุ่นท็อปเรือธงตัวใหม่ล่าสุดจาก OPPO นี่คือ OPPO Find X5 Pro OPPO ได้ทำการเปิดตัวรุ่นท็อปเรือธงของปี 2022 นี้แล้ว ก่อนจะไปดูคุณผู้ชมต้องเข้าใจก่อนว่าคลิปนี้ไม่ได้เป็นคลิปรีวิวนะครับ เนื่องจากผมมีโอกาสได้อยู่กับ Find X5 Pro ตัวนี้นะครับ แค่ 2-3 ชั่วโมงแค่นั้นเอง แต่ว่ามันเป็นมือถือตัวท็อปเรือธงของ OPPO เนาะก็เลยอยากจะมาบอกเล่านิดนึงว่ารุ่นนี้เขาเด่นยังไง ถึงแม้ว่าจะไม่มีเวลารีวิวก็ตามนะครับ ก็ตัดสินใจว่าทำคลิปสั้นๆ ให้ดูก็แล้วกัน เน้นเฉพาะส่วนที่เขาเด่นจริงๆ ตัวนี้น่าสนใจมากเพราะว่าฟีเจอร์ของกล้องการถ่ายภาพนิ่ง และการถ่ายวิดีโอในที่แสงน้อยของ OPPO Find X5 Pro ตัวนี้นะครับ เรียกว่าเปลี่ยนโฉมหน้าของวงการสมาร์ทโฟนขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งเลยทีเดียว น่าสนใจมากๆ ไปดูกันครับ เริ่มต้นจากดีไซน์ก่อนเลยนะครับ OPPO Find X5 Pro ตัวนี้นะครับ ฝาหลังทำจากเซรามิก ซึ่งเงาวิ่งเลยนะครับ เงาแวบๆเลยนะฮะพอเงาขนาดนี้เนี่ยไม่ต้องห่วงครับ คุณแตะมือลงไปนี่เป็นรอยนิ้วมือทันที แต่สวยอ่ะ มันเป็นฝาหลังที่เงาแบบโครเมียมเลยนะฮะ สวยมากๆ เขามี 2 สีนะฮะ สีนี้ชื่อสีว่า Glaze Black เป็นสีดำซึ่งมีความเป็นโครเมียมอยู่ในตัวนะครับ มันไม่ได้ดำสนิท มันเหมือนโครเมียมเลย กับอีกสีหนึ่งสวยมากๆ ชื่อสี Ceramic White อันนั้นน่าจะเป็นผิวด้านแล้วก็สีขาว กับดีไซน์ของแผงกล้อง ซึ่งผมว่าอันเนี้ยน่าจะเป็นเอกลักษณ์ของ Find X Series ไปแล้ว ก็จริงๆ อยากให้ OPPO ยึดถือดีไซน์ของแผงกล้องทรงนี้นะครับ ทรง slope slope เนี่ยขอบด้านข้างเขาจะ slope slope แล้วก็พอทำด้านขอบตรงนี้ฝั่งนี้ให้มันไม่สมดุลนะเป็นสี่เหลี่ยมคางหมู มันยิ่งทำให้สมาร์ทโฟนรุ่นนี้เนี่ยดูมีเอกลักษณ์เป็นตัวของตัวเองมากยิ่งขึ้นนะครับ ยึดทรงนี้ในตระกูล Find X Series ไปเลย จะได้ไม่ต้องไปเปลี่ยนดีไซน์อีก แล้วก็เป็นเอกลักษณ์ของเขาไปเลย อันนี้เชียร์ให้ OPPO ทำนะครับ สวยงามจริงๆ ดีไซน์นะครับ ขนาดหน้าจอก็เป็นจอ Bionic Display นะครับ ขนาด 6.7 นิ้ว นี่ใหญ่จริงๆนะฮะ มโหระทึกเลยนะครับ ใหญ่โตมโหฬาร แล้วเป็นจอ 10 บิตเลยตามสไตล์ของ Find X Series OPPO Find X5 Pro ก็เป็นจอ 10 บิต ซึ่งแสดงสีได้ถึง 1,000 ล้านสีนะครับ ความละเอียด Quad HD Plus ก็คือ 2K กว่าๆ เกือบไปถึง 3K เลยทีเดียว Refresh Rate 120 Hz นะฮะ Slow down ลงได้เหลือ 1 Hz แล้วก็วัสดุกระจกจอยังเป็น LTPO 2.0 ด้วยนะครับ นั่นก็คือเป็นจอที่สามารถปรับลดเฮิร์ตของตัวเองลงมาได้ ซึ่งทำให้มันกินพลังงานน้อยมากๆ นอกจากจอสีสันสวยงามแล้วนะครับ ยังได้กระจกเคลือบหน้าจอเป็น Gorilla Glass Victus นะครับ กระจกที่ดีที่สุดในวงการขณะนี้ด้วย บอกสเปคคร่าวๆนะครับ ชิปเซตเป็น Snapdragon 8 Gen 1 RAM 12 GB ROM 256 GB ให้แบตเตอรี่มา 5,000 มิลลิแอมแล้วมาพร้อมกับชุดชาร์จ 80 วัตต์ SuperVOOC โอ้โห ตัวนี้พลังชาร์จสูงถึง 80 วัตต์ น่าจะเร็วที่สุดในท้องตลาดแล้วตัวนี้ ต่อด้วยสเปคกล้องครับ รุ่นนี้นะครับใช้เซ็นเซอร์รับภาพของ Sony IMX 766 ถึง 2 ตัวด้วยกันนั่นก็คือเลนส์หลักกับเลนส์ Ultra Wide ความละเอียด 50 ล้านทั้งคู่เลยนะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นสเปคกล้องที่น่าสนใจ มีเลนส์ tele อีกตัวหนึ่ง 13 ล้านพิกเซล เขาร่วมมือกับ Hasselblad ด้วยนะ นี่คือครั้งแรกของ OPPO เลยนะครับ ก็น่าจะได้กระจกชิ้นเลนส์หรือว่าซอฟต์แวร์ต่างๆ ค่าจูนสีเข้ามาด้วย ดูจากสเปคกล้องแล้วเนี่ย ผมว่าทุกคนก็จะรู้สึกว่ามันก็เฉยๆนะ มันก็ไม่ได้มีอะไรแตกต่างถึงแม้ว่าเลนส์วายจะ 50 ล้าน เลนส์หลักก็ 50 ล้าน แต่ก็ไม่น่าจะมีอะไรแตกต่างเหมือนกับที่ทุกสมาร์ทโฟนทำได้ แต่สิ่งที่ทำให้ OPPO Find X5 Pro ตัวนี้ แตกต่างจากมือถือทั่วๆไปที่เคยมีมา ผมต้องเล่าอย่างนี้ก่อน ก่อนหน้านี้เนี่ยมือถือทุกอันเนี่ยถ่ายภาพเนี่ยแสงวิ่งเข้ามาที่กระจกชิ้นเลนส์เข้าเซ็นเซอร์รับภาพ เซ็นเซอร์รับภาพส่ง Data ทั้งหมดไปที่ชิปเซ็ต CPU ของมือถือ เพื่อที่จะประมวลผลทำหน้าที่เป็น ISP ประมวลผลให้ออกมาเป็นภาพ ตลอดเวลาที่ผ่านมามือถือทุกรุ่นทุกยี่ห้อในโลกนี้ทำแบบนั้นหมด แต่ Find X5 Pro ตัวนี้นะครับทำในสิ่งที่ไม่เคยมีมาก่อน นั่นก็คือมีชิปตัวหนึ่งมาคั่น ระหว่างเซ็นเซอร์รับภาพกับตัวชิป ISP ตัวนี้คือ MariSilicon X จำได้ไหม OPPO Inno Day เมื่อประมาณปลายปี 2021 ที่ผ่านมา OPPO เปิดตัวชิปตัวนี้ เป็นชิปที่จะมาช่วยเรื่องของการประมวลผลภาพ ซึ่งมันจะทำหน้าที่ก่อนเลยรับเซ็นเซอร์รับภาพรับแสงข้อมูลแสงมาทั้งหมด วิ่งมาปั๊บเนี่ยมาเจอ MariSilicon X ก่อน แล้ว MariSilicon X เนี่ยสามารถใส่ฟีเจอร์ที่ OPPO อยากจะทำเพิ่มเข้าไปได้ ใส่สิ่งที่ Hasselblad ให้มาได้ แล้วค่อยส่งไป ISP หรือตัวชิปเซตอย่าง Snapdragon 8 Gen 1 ให้เขาประมวลผลออกมาเป็นภาพ มันจึงทำให้เกิดความแตกต่างในการถ่ายภาพนิ่งและวิดีโอในมือถือเครื่องนี้ พอมีชิป MariSilicon X นะครับ ฝังอยู่คั่นกลางระหว่างเซ็นเซอร์รับภาพกับตัว ISP สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ OPPO Find X5 Pro ตัวนี้นะครับ เป็นสมาร์ทโฟนที่สามารถถ่ายวิดีโอในที่แสงน้อยได้ดีมาก ๆ ผมจะพาคุณผู้ชมมาดูนะครับ ที่บกบอยเขาไปถ่ายนางแบบเอาไว้นะฮะคุณผู้ชมดูสิครับ นี่คือวิดีโอในที่แสงน้อยของ OPPO Find X5 Pro นะครับ เปิดมาวูบแรกนี่ผมเห็นเลย โอ้โห ปกติแล้วอ่ะโทรศัพท์มือถือทุกยี่ห้อเลย พอเป็น Night Mode ไม่ว่าจะเป็นภาพนิ่งหรือวิดีโอนะ ทุกคนพยายามที่จะไปเร่ง Brightness Contrast Shadow เพื่อที่จะไปอัดให้กลางคืนมันสว่างมากที่สุด แต่สิ่งที่ OPPO Find X5 Pro ไม่ได้ทำตามที่คนอื่นเขาทำคือเราไม่ได้เร่งให้กลางคืนเป็นกลางวัน แต่เราใช้วิธีทำให้กลางคืนเนี่ยมันเคลียร์ชัดและคมเข้มยิ่งกว่าเดิม สีดำยังเป็นสีดำอยู่เหมือนเดิม ดำเข้มดำสนิทด้วย แต่ส่วนที่เป็นบริเวณสว่างและส่วนที่เป็นสีสัน ไม่มี noise เลย แล้วสีสันสดใสเนื้อละเอียดของวิดีโอดีมากๆ โอ้โห ไม่น่าเชื่อ ถ่ายวิดีโอสวยจริงๆ แล้วในที่แสงน้อยยังได้ขนาดนี้นะครับ เรื่องที่แสงสว่างหรือตอนกลางวันนี่ไม่ต้องพูดถึงเลย เห็นบกบอยบอกว่ากันสั่นดีมากๆด้วยทำไมถึงใส่ MariSilicon X เข้าไปแล้วเป็นแบบนี้ได้ ผมอธิบายเพิ่มเติมนิดนึง ทุกครั้งที่เราถ่ายภาพเซ็นเซอร์รับภาพรับข้อมูลเป็นอะไร เป็น RGB ถูกไหมฮะ นะฮะ แต่ละพิกเซลเนี่ยมันจะถูกกำหนดขึ้นมาว่าตัวนี้เป็น RGB แดงเขียวน้ำเงินนะ เสร็จแล้วมันส่งค่า RGB เนี่ย สมมุติว่า10 บิตก็คือมี 1024 ระดับ สมมติอาจจะเป็น R 1024 G B อะไรเงี้ย ส่งมาจากเซ็นเซอร์รับภาพนะครับ โดยปกติแล้วเนี่ย ก่อนที่จะถูก convert เป็นภาพถ่ายหรือเป็นไฟล์ภาพโดย ISP หรือชิปเซตในเครื่องเรานะฮะ สิ่งที่ระบบมันจะต้องทำก็คือ มันไม่ได้เก็บค่า RGB เหล่านั้นหรือพิกเซลเหล่านั้น มาใส่ลงไปเป็นไฟล์ภาพเลย ไม่ฉะนั้นเวลาเราแสดงผลภาพกลับมา เราเปิดภาพกลับมาดูอีกทีนึงเนี่ย มันจะใช้การประมวลผลค่อนข้างเยอะมาก เขาต้องเกิดการบีบอัดก่อนครับ ข้อมูลจาก RGB จะถูกบีบอัดเป็น YUV YUV คืออะไร ใครไม่เคยรู้นะ คุณลองเปิดภาพไฟล์ภาพขึ้นมา 1 ภาพ ไฟล์ภาพนิ่ง เปิดขึ้นมาใน Adobe Photoshop แล้วคุณเข้าไปในโหมดที่เรียกว่า Channel ตรงส่วนที่แสดงผลน่ะต่อจาก layer แล้วเป็น Channel คุณเปิด Channel เข้ามาคุณจะเห็นเลยว่า YUV อ่ะมันคือการแบ่งรูป 1 รูปออกเป็น 4 layer layer ที่ 1 คือ Y เป็นขาวดำ layer ที่ 1 เป็นขาวดำน่าจะเป็น Channel Contrast แล้วที่เหลือก็เป็น RGB เป็นแดงเขียวน้ำเงิน เท่ากับว่าขบวนการแสดงผลในการเปิดรูป 1 ครั้ง เขาใช้การเปิดข้อมูลเพียงแค่ 4 ส่วนเท่านั้น ทุกขั้นตอนทุกมือถือในโลกนี้ทำแบบนี้หมด ถ่ายมาเป็น RGB แปลงเป็น YUV ออกมาเป็นไฟล์ ซึ่งการแปลง RGB เป็น YUV นี่แหละ มันจะทำให้ข้อมูลมัน loss ไปประมาณ 90% สิ่งที่ MariSilicon X ทำก็คือ ก่อนที่คุณจะแปลงเป็น YUV เนี่ย เอา RGB มาให้ MariSilicon X ก่อน แล้ว MariSilicon X เนี่ยเขาจะดูดข้อมูลเหล่านี้ แล้วค่อยๆแปลงเป็น YUV แบบที่มันละมุนละม่อมโดยที่ให้มันเสียข้อมูลไประหว่างทางให้น้อยที่สุด ให้เหลือจนกระทั่งมาเป็นไฟล์รูป ให้เราเห็นให้มากที่สุด อาจจะไม่ได้พูดใช้คำพูดไม่ได้ว่า 90%ที่หายไปกลับคืนมาทั้งหมด ไม่ ผมว่าเขาทำไม่ได้ขนาดนั้น แต่ผมเชื่อว่าเขาทำได้ให้มันดีกว่า 90 ได้เยอะ ภาพมันถึงออกมาได้แตกต่างขนาดนี้ไง คุณผู้ชมดูเนี่ยนะดูไฟล์ถัดไป อันนี้ก็ยังอยู่ในห้องมืดอยู่ ดูสิครับ ส่วนสีดำดำไหมสว่าง สีดำดำเข้ม แต่ส่วนที่สว่างก็สว่าง แล้วสีสันสดใสแล้ว noise ไม่มีเลยดูแก้มนางแบบของเราดิโอ้โหแม่แก้มยังผ่องอยู่เลยนะดูสิเออสวยงามจริงๆนะฮะนี่โหทำออกมานี่น่าสนใจมากๆเลยนะครับ ทีนี้เรามาดูนี่เดินถ่ายนอกตรงแถวๆอันนี้แถวไหนก็ไม่รู้เซ็นทรัลเวิลด์หรือไอคอนสยาม มืดๆเลยนะ เป็นทางเดินที่เขามีตกแต่งขอบทางเดินเป็นสว่างเรืองรอง แล้วก็เดินไป เห็นไหมครับ สิ่งที่ OPPO Find X5 Pro ทำคือไม่ได้พยายามยกภาพให้สว่างขึ้น แต่ให้มืดแล้วยังเห็นรายละเอียดอยู่ในนั้น นั่นก็คือ Dynamic นั่นเอง Dynamic ของภาพครับ Dynamic Range ของภาพยังดีอยู่เลย ไปเพิ่ม Dynamic Range แทนทำให้ภาพเนี่ยมันมีdetail แต่โดยที่มันไม่ต้องสว่างมาก มันไม่ต้องเกินจริง นี่คือความเจ๋งของ OPPO Find X5 Pro นะครับ ถ่ายแสงน้อยดีมากๆ ดูดิ โอ้โห สะพานช่องนนทรีดูสว่างนะ แต่ก็ยังดูเป็นกลางคืนอยู่ แล้ว Dynamic ดีมากๆ Noise น้อยมากๆ พอถ่ายตอนกลางวันนี่ เขาจะมีสัดส่วนภาพแบบใหม่เนาะ สัดส่วนภาพแบบที่เรียกว่า expand expand นี่คือเป็นภาพที่แบบเหมือนจะพาโนรามาเลยอะคือกว้างมากๆ ยาวมากๆ สัดส่วนเนี่ย ทาง OPPO บอกว่า 65 ต่อ 24 ซึ่งผมก็งงว่า 65 ต่อ 24 ผมหารเลยดีกว่า ผมเอา 65 หารด้วย 24 2.7 ต่อ 1นะ 2.7 ต่อ 1 โอ้ ได้ไฟล์พาโนรามา panoramic แบบนี้เลย สวยงามนะฮะ เป็นไซส์ภาพที่พอเราดูแล้วเราไม่คุ้นตาแล้วเราทำให้รู้สึกว่ามันได้อะไรเข้ามาในภาพเยอะมากๆ นี่ฮะ ถ่ายมาทุกสภาพแสงเลยนะครับ ตั้งแต่กลางวันยันกลางคืน แล้วดูรายละเอียดของภาพสิ ดูdetail ของภาพหลังจากที่เราซูมเข้าไป ลองดูนะฮะ นี่ฮะ เป็นไงฮะ โอ้ detail ดีมากอะ่ะ ถือว่าเป็นกล้องมือถือที่ถ่ายได้สวยจริงๆนะ อันนี้ก็คือเขาใส่ค่าสีของ Hasselblad เข้าไปด้วย จูนสี Hasselblad ใส่เข้ามาด้วย แล้วก็น่าจะได้กระจกชิ้นเลนส์ที่เป็นของ Hasselblad มาด้วยนะครับทำให้ได้ภาพที่มามีcontrast สูง มีsharpness ที่คมเข้ม แล้วก็มีสไตล์สีที่ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปนะดูดีเลยนะใส่ฟิลเตอร์เข้าไปก็ดูสวยงามเลยนะครับ ถือว่าเจ๋งมาก ๆ เลยสำหรับ OPPO Find X5 Pro ตัวนี้นะครับ ราคาขายเห็นเขาเปิดมา 39,900 บาทนะครับ มี 2 สีให้เลือก ผมชอบสีขาวมาก เดี๋ยวผมจะไปซื้อสีขาวนะครับ แล้วก็เห็นมีโปรจากโอเปอเรเตอร์นะครับ บางเจ้านี่ลดไปหมื่นกว่าบาทเลย15,000เลยนะครับ จาก 39,000เหลือ 4,990 บาท สุดยอดมาก ๆ เดี๋ยวจะรีบไปจัด พรีวิวให้ดูสั้น ๆ แค่นี้ แค่นี้คุณผู้ชมก็รู้สึกสนใจแล้วแหละว่า OPPO Find X5 Pro นี่คือหน้าประวัติศาสตร์หน้าใหม่ของวงการสมาร์ทโฟนเลยนะ